สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับช่อง Gam Auii Channel วันนี้นะคะเราก็จะมา react ฝั่ง T-pop บ้างนะคะ นั่นก็คือสาวๆวง PRETZELLE ถูกไหมนะ ตอนนี้นะคะสาวๆก็ได้มีผลงานใหม่ออกมานะคะ นั่นก็คือซิงเกิลใหม่ชื่อว่าก็เธอน่ะน่ารัก Baby Boy นะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไป let's go
Baby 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 boy baby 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 boy นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
โอ้ยส วย ผมสีฟ้า
Baby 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 boy baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
หยุดบ้างเถอะหัวใจไม่ไหวก็พักปะ แค่เพียงคิดถึงเธอยังเต้นขนาดเนี้ย ไม่ได้จะรบกวนแต่แค่อยากเจออีก
แพงมากดูแพงมาก
ไม่เพ้อเท่าไรแต่เพลอทั้งใจแอบคิดว่าเรานั้นรักกัน
Hey boy, can you be mine? ก็ฉันชอบเธอนะใช่ alright ถ้ามีใครมาให้เลือกเธอก็เลือกแค่ฉันก็ได้แล้วเธอจะเอาอะไรฉันก็จะให้
โอ้ ชุดมี
ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องคิดมากถ้าเธออยากจะทัก
เขียนว่า PRETZELLE ด้วย เลิศ ก็ตัดชุดเองแบรนด์เองแบรนด์มงเองไปเลยสิคะ
ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่สนใจ แต่ไม่เคยสนใครตั้งหากรอแค่เธอจะมาใส่ใจฉันบ้างไม่มากไปใช่ไหม
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
พยายามไม่รักก็ไม่ไหว ก็เธอนั้นน่ารักใครล่ะจะไม่รัก
วู้ โอ้ยฟูมาก
แค่ยิ้มมาก็ปลายใจหวั่นไหว ได้โปรดหยุดน่ารักไม่อยากจะเลิกเลย
อุ้ย
หลบสายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว Baby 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 boy baby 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 boy นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
อุ้ย
Baby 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 boy baby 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 boy
ฟูมาก ก็ตัดชุดเองไปเลยสิคะ
รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
ดูยังน้องถ้าเป็นแบบนี้ฉันคงเป็นบ้าแน่ อาการแบบนี้ข้างรักแบบนี้แม่ฉันต้องว่าแน่ถ้าเธอตอบรับฉันมันก็คงหาย
สีภาพสวยเนาะ
ถ้าเธอบอกว่ารักนะ มันก็คงไม่สาย
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเธอก็ได้ก็เบาแต่ใจฉันบอกเธอเป็นแฟนได้ก็เอา
โอ้โอ้ชอบที่คาดผม
ฉันจะโผล่ให้เธอเห็นหน้าฉันทุกที่ story จะอัพทีๆจนกว่าเธอจะสนใจ ไม่เป็นไรเธอไม่ต้องคิดมากถ้าเธออยากจะทักไม่ใช่ว่าฉันจะไม่สนใจ
อื ม แก ชอบอ่ะมันฟูอ่ะ
แต่ไม่เคยสนใครตั้งหากรอแค่เธอจะมาใส่ใจฉันบ้างไม่มากไปใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยแพงมากเลย อุ่มอิ่มปะ
พยายามไม่รักก็ไม่ไหว
ลุคนี้ดีมากเลยอ่ะ
ก็เธอนั้นน่ารักใครล่ะจะไม่รัก แค่ยิ้มมาก็ปลายใจหวั่นไหว ได้โปรดหยุดน่ารักไม่อยากจะเลิกเลย
Love
หลบสายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว
อุ้ยน่ารักเลยทุกคนน่ารักขึ้นมากเลยอ่ะ
Baby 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 boy
โอ้
Baby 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 boy
หวานอ่ะ
นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
เนี่ยสวยสวยขึ้นอ่ะ เปิดแบบ
Baby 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 boy
เพลงก่อนหน้านี้จะเป็นหน้ามาใช่ ไหมเพลงนี้เปิดสวยมากเลยอ่ะเป็นคนเปิดหน้ามาแล้วสวยมาก
Baby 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 boy รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
เปิดหน้าผากนะ
กลับตัวคงช้าไป
ว้าว
กลับใจคงไม่ทันแค่คอยเธอมีกันก็ดีใจ Oh baby ถ้าไม่ได้รบกวนก็อยากให้เก็บเอาไว้
โอ้ยเสียงน่ารัก
นี่ไงล่ะหัวใจของฉั
ชอบชุดมากเลยอ่ะ
น
ก็ตัดชุดเองไปเลยค่ะชอบ
เธอนั้นน่ารัก ใครละจะไม่รัก แค่ยิ้มมาก็พาให้ใจหวั่นไหว
อ่า
ได้โปรดหยุดน่ารัก ไม่อยากจะละลาย
เฮ้ย เอ็ม วีดีนะ
หลบสายตาเพราะฉันมองเธอไม่ไหว
อุ้ยถุงมือ
Baby, baby, baby boy Baby, baby, baby boy นี่ไงล่ะหัวใจฉันให้เธอไปหมดแล้ว
ฉันให้เธอไปหมดแล้ว
Baby, baby, baby boy Baby, baby, baby boy
อืม
รับใจจากฉันไปให้เธอดูแล
ร้องตามติดปากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อ๋อ สวย PRETZELLE ดีมาก คือถ้าดูจากเอ่อ เอ็ม วี เนี้ยก็คือตั้งแต่ เอ็ม วี แรกๆถึง เอ็ม วี ปัจจุบันเนี้ย ดีขึ้นมากเลยเนาะ คือแบบค่อยๆพัฒนาพัฒนาพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากผลงานของ PRETZELLE ฝากติดตาม PRETZELLE ด้วยนะคะ เสียงดีทุกคนเลย แล้วก็น่ารักมีเสน่ห์มากเลย ก็เขาดูมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ออกซิงเกิลใหม่มาทุกครั้งเลย เหมือนรอบนี้ก็คือจะมีเป็นอัลบั้มเลยนะคะ ยังไงก็ถ้ามีใครสนใจก็ติดตามช่องอ่า PRETZELLE ได้เลยนะคะ Twitter เห็นมีใน Twitter อยู่นะคะ PRETZELLE นะคะ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องแก้มอุ้ยได้นะคะ แก้มอุ้ย Channel นั่นเองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย